สำหรับคนที่มีที่ดินซื้อที่ดินเรียบร้อยแล้ว แล้วกำลังวางแผนว่าเราจะวางตำแหน่งของบ้านเราไว้ตรงตำแหน่งไหนดีของที่ดินของเรานะคะ มาดามก็มีวิธี จะมานำเสนอคือตำแหน่งที่ดีที่สุดของการจัดวางบ้านของเราก็คือโซนหลังบ้าน นะคะโซนหลังบ้านเพราะฉะนั้นเรามีโซนหน้าบ้านอยู่เราจะทำเป็นสระว่ายน้ำเราจะทำเป็นสวนหย่อมเราจะทำเป็นบ่อน้ำพุเล็กๆบ่อน้ำล้นเล็กๆหรือทำเป็นที่จอดรถก็ได้หรือบ้านบางหลังทำตำแหน่งจัดวางบ้านอยู่ตรงกลางถามว่าทำได้ไหมก็สามารถทำได้แต่มาดามไม่แนะนำให้ตำแหน่งของบ้านอยู่ทางโซนด้านหน้า แล้วก็ทำเป็นแบบสระว่ายน้ำอยู่ทางด้านหลังหรือเป็นบ่อเลี้ยงปลาหรืออะไรอยู่ทางโซนด้านหลังเพราะตามศาสตร์ของฮวงจุ้ยแล้วน้ำควรจะอยู่ทางโซนด้านหน้าของตัวบ้านถ้าอยู่ทางโซนซ้ายนั่นหมายถึงว่าจะ support หรือช่วยส่งเสริมทางด้านผู้ชายถ้าน้ำอยู่ทางด้านขวาหมายถึง support หรือช่วยสนับสนุนเกื้อกูลสำหรับผู้หญิงเพราะฉะนั้นใครที่กำลังหาตำแหน่งในการสร้างบ้านมาดามแนะนำว่าหลังสุดเป็นตำแหน่งที่ดีที่สุดรองลงมาก็คือตรงกลางของที่ดิน